แม่ย่าสายมู ที่นายี่สิบไร่ของยายแช่ม มีต้นข้าวสีเหลืองอ่อนแอ นางจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ นั่งหน้าศาลเจ้าเก่าๆ ถวายหัวหมู และจุดธูปควันคลุ้ง มาลี ลูกสะใภ้ซึ่งจบด้านเกษตรกรรมจากในเมือง เดินย่ำเท้าลงไปกลางทุ่งนา คุกเข่าลงบนดินที่แตกระแหง เธอใช้มือเปล่า ตักดินขึ้นมาบี้ และดมกลิ่นอย่างละเอียด เธอรู้ทันทีว่าปัญหาไม่ใช่เจ้าที่ แต่คือความเปรี้ยวจัดของดิน และการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ยายแช่มเห็นมาลีทำท่าพิรุธ นางเดินตรงเข้าหาสะใภ้ทันที มึงทำอะไรของมึง ที่นั่นมันมีอาถรรพ์ มึงอย่าไปแตะต้องดินสุ่มสี่สุ่มห้า มาลีเงยหน้าขึ้น เธอปาดเหงื่อแล้วตอบตรงไป แม่แช่ม ที่นาผืนนี้มันป่วย ดินเป็นกรดมากเกินไป ถ้าไม่ใส่ปูนขาวเพื่อปรับสภาพ ข้าวก็ตายหมด ไม่ใช่เรื่องผีสางค่ะ ยายแช่มหัวเราะเยาะ ปูนขาวบ้าบออะไร กูเชื่อเจ้าที่ มึงอย่ามาสอนกูทำนา ที่นี่มันที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ห้องแลบมึง มาลีไม่พูดต่อ เธอรู้ว่าการเถียงไม่มีประโยชน์ มาลีกลับมาที่กระต๊อบหลังบ้าน เธอสร้างห้องทดลองลับขึ้นมาอย่างเงียบๆ โดยการกั้นฉากไม้เก่าๆ ไว้มุมหนึ่ง เพื่ออำพรางสายตาผู้คน มาลีสั่งซื้ออุปกรณ์วิเคราะห์ดิน และสารเคมีพื้นฐานจากในเมือง โดยให้มาส่งที่ร้านค้าของเพื่อนบ้าน เธอทำงานภายใต้ไฟฉายอย่างเคร่งเครียดทุกคืน ยายแช่มไม่เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ นางปักใจเชื่อว่ามาลีกำลังทำมนต์ดำเพื่อแย่งชิงความมงคลของที่นา ยายแช่มเฝ้าจับตาดูมาลีอย่างใกล้ชิด วันหนึ่ง นางเห็นมาลีนำปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เธอสั่งทำพิเศษ มาผสมกับน้ำสะอาด เตรียมจะนำไปใส่ในนาข้าว ยายแช่มตัดสินใจใช้แผนบุกโจมตีทันที ยายแช่มถือมีดพระเดินตรงเข้าไปในกระต๊อบหลังบ้านด้วยความบ้าคลั่ง นางเห็นมาลีกำลังนั่งคลุกเคล้าผงสีขาวกับน้ำสีเข้มอยู่ในถังพลาสติกขนาดใหญ่ กลิ่นฉุนของสารเคมี และน้ำหมักตีเข้าจมูกยายแช่มอย่างรุนแรง หยุดนะอีมาลี มึงทำอะไรลงไป มึงจะวางยาพิษดินของกูใช่ไหม ยายแช่มตะโกนสุดเสียง มาลีเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจอย่างสุดขีด เธอถูกจับได้คาหนังคาเขาแล้ว ยายแช่มไม่รอคำตอบ นางคว้ากำมือผงสีขาวที่มาลีใช้โรยในดินมาหนึ่งกำมือใหญ่ แล้ววิ่งออกไปหน้าบ้านเพื่อประกาศให้ชาวบ้านที่เดินผ่านมา พวกมึงดูนี่ นี่คือยาพิษที่นางมาลีมันจะเอามาวางนาข้า มันเป็นพวกขมังเวทในเมือง มันกำลังทำลายที่ทำกินของพวกเรา ยายแช่มชูผงสีขาวนั้นขึ้นสูง ลูกชายรีบวิ่งเข้ามาห้ามแม่ แต่ยายแช่มไม่ฟัง นางประกาศว่า กูไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ กูเชื่อเจ้าที่ กูจะทำพิธีใหญ่พรุ่งนี้เช้า กูจะใช้เงินกู้มาทำพิธีขับไล่ไอ้สิ่งชั่วร้ายในตัวนางมาลีและในนาของเรา ใครมาขัดขวางถือว่าขวางทางทำมาหากิน มาลีมองต้นข้าวในแปลงทดลองที่เขียวขจี แล้วหันกลับไปมองนาใหญ่ที่กำลังจะตาย เธอรู้ดีว่าคำพูดใดก็ไม่สามารถเอาชนะความเชื่อที่ฝังรากลึกของแม่ผัวได้ แต่เงินกู้จำนวนมากที่ยายแช่มกำลังจะนำไปทำพิธี เพื่อแก้ไขปัญหาที่ผิดจุดนั้น จะนำพาครอบครัวเข้าสู่ความหายนะทางการเงินอย่างแน่นอน มาลีตัดสินใจแล้ว เธอถอยออกมาเงียบๆ ยอมให้ยายแช่มนำผงปูนขาวนั้นไปใช้ในพิธีใหญ่ที่จะจัดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ในใจของมาลีกำลังวางแผนที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด โดยใช้วิชาความรู้ที่ยายแช่มเกลียดชัง ให้ปะทะกับความเชื่อที่ยายแช่มเทิดทูนบูชา
เช้าวันรุ่งขึ้น ยายแช่มสวมชุดขาวห่มขาวเต็มยศ นั่งรอหมอพราหมณ์แก้วอยู่หน้าศาลเจ้าที่กลางทุ่งนา ยายแช่มนำเครื่องเซ่นไหว้ราคาแพงมาวางเรียงราย โดยเฉพาะผงปูนขาวที่นางแย่งมาจากมาลี ถูกนำไปบรรจุในขันเงินใบใหญ่ เพื่อใช้เป็นผงศักดิ์สิทธิ์ หมอพราหมณ์แก้วมาถึงพร้อมลูกศิษย์ เขาแต่งกายดูขรึมขลัง สวมสร้อยประคำเส้นใหญ่ เขาเดินเข้ามาทักทายยายแช่ม ด้วยรอยยิ้มที่ดูเคร่งขรึม และมองไปที่ขันเงินด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง โยมแช่ม อาตมาเห็นร่องรอยอาถรรพ์รอบบ้านนะ โยมต้องเชื่อในอาตมา พิธีนี้จะขับไล่ความชั่วร้ายทั้งหมดออกไป หมอพราหมณ์แก้วพูดเสียงดัง พิธีใหญ่เริ่มต้นขึ้น หมอพราหมณ์แก้วจุดธูปเทียนคาถามากมาย เขาใช้มือหยิบผงปูนขาวในขันเงินขึ้นมาเพ่งมนต์ แล้วโรยไปทั่วแปลงนาที่กำลังเหี่ยวเฉา พร้อมร่ายคาถาที่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย ยายแช่มนั่งพนมมือรับพรด้วยความศรัทธาสูงสุด มาลีไม่ได้ขัดขวางการทำพิธี แต่เธอยืนดูอยู่ห่างๆ โดยมีเดิมสามียืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเดิมเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่กำลังจะตามมา
ขณะที่หมอพราหมณ์กำลังร่ายคาถาที่กินเวลานาน พิมพ์เดินไปที่นาทดลองเล็กๆ ที่เธอแอบปรับปรุงดินไว้หลังกระต๊อบ ต้นข้าวในแปลงนั้นเขียวขจี ลำต้นอวบอ้วนแข็งแรง มาลีใช้มือเปล่าตักดินจากแปลงที่แข็งแรง และแปลงนาใหญ่ที่กำลังจะตายขึ้นมาวางเทียบกัน ชาวบ้านหลายคนที่มาร่วมพิธีสังเกตเห็นการกระทำของมาลี พวกเขาเดินเข้าไปดูต้นข้าวในแปลงเล็กๆ แล้วหันกลับมามองต้นข้าวในแปลงใหญ่ที่กำลังจะสิ้นใจอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขาเห็นความแตกต่างชัดเจน แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา เพราะเกรงกลัวอำนาจของหมอพราหมณ์แก้ว หมอพราหมณ์แก้วทำพิธีเสร็จสิ้น เขาประกาศว่า พิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เจ้าที่ท่านรับรู้แล้ว นาของโยมแช่มจะกลับมาให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ต้องแลกมาด้วยการเสียสละ ยายแช่มถามด้วยความดีใจ เสียสละอะไรคะหมอ เสียสละทรัพย์สิน หมอพราหมณ์แก้วพูดเสียงดัง ค่าครู ค่าเครื่องเซ่นไหว้ และค่าทำพิธีทั้งหมด รวมทั้งสิ้นหนึ่งแสนบาทถ้วน คำประกาศของหมอพราหมณ์แก้วทำเอาทุกคนตกใจ ยายแช่มหน้าซีดลงทันที เพราะเงินที่นางนำมากู้ยืมมาทำพิธีนั้น มีเพียงสามหมื่นบาทเท่านั้น วายหมอ มัน มันเยอะเกินไปแล้วค่ะ ยายแช่มร้องเสียงหลง หมอพราหมณ์แก้วไม่สนใจ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา โยมแช่ม ทรัพย์สินมันของนอกกาย โยมอยากให้ผลผลิตในนาดีขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่จ่าย อาถรรพ์จะย้อนกลับไปหาลูกหลานโยมนะ ยายแช่มมองหน้ามาลีอย่างขอความช่วยเหลือ มาลีสบตาแม่ผัวอย่างเยือกเย็น เธอไม่พูดอะไร แต่เดินเข้าไปหาหมอพราหมณ์แก้ว หมอพราหมณ์แก้วคะ เงินจำนวนหนึ่งแสนบาทมันเยอะเกินไปสำหรับชาวนาจนๆอย่างพวกเราช่วยลดหน่อยได้ไหมคะ หมอพราหมณ์แก้วมองมาลีด้วยความรำคาญ นางหนู อย่ามาขัดขวางพิธีศักดิ์สิทธิ์ ไม่จ่ายก็ไม่ต้องได้ผลผลิต มาลียิ้มเล็กน้อย เธอเดินไปหยิบปลาเค็มที่ยายแช่มเอามาเซ่นไหว้ แล้วเดินกลับมายื่นให้หมอพราหมณ์แก้ว หมอพราหมณ์แก้วคะ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินจำนวนนี้ หนูขอให้หมอพราหมณ์แก้ว เดาให้ถูกก่อนว่า ปลาเค็มตัวนี้ถูกเก็บไว้ในบ้านของหนูมากี่วันแล้วคะ หมอพราหมณ์แก้วมองปลาเค็มแล้วหน้าถอดสี เขาไม่เคยเจอลูกสะใภ้ที่กล้าท้าทายกลางพิธีแบบนี้
เขาไม่ตอบคำถาม แต่พยายามเปลี่ยนเรื่อง นางหนู มึงอย่ามาดูหมิ่นเจ้าที่ ญาณทิพย์ใช้ดูเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องปลาเน่า เอาเงินมา มาลีไม่ยอมถอย ถ้าขนาดปลาเค็มที่อยู่บนโลกมนุษย์ยังเดาไม่ได้ แล้วหมอจะมองเห็นความทุกข์ยากในภพภูมิของเจ้าที่ได้อย่างไรคะ หมอพราหมณ์เดาไม่ได้ ก็แสดงว่าหมอพราหมณ์ไม่มีญาณทิพย์จริง ยายแช่มหน้าเสีย รีบดึงแขนมาลี พอกันทีนางมาลี มึงอย่ามาปากดีใส่หมอ มาลีไม่ฟังแม่ผัว เธอยื่นหน้าเข้าไปใกล้หมอพราหมณ์แก้ว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ลดต่ำลง แต่มีความหนักแน่น หมอพราหมณ์แก้ว ชื่อนี้เคยเป็นนายช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ตลาดไหมคะ ที่เลิกซ่อมมอเตอร์ไซค์เสี่ยกำนันแล้วเบี้ยวค่าซ่อม แล้วหนีมาเปลี่ยนอาชีพเป็นหมอพราหมณ์เพื่อหลอกเงินชาวบ้าน คำพูดของมาลีทำเอาหมอพราหมณ์แก้วถึงกับตัวแข็งทื่อ เขาไม่คิดว่าจะมีใครจำอดีตอันน่าอับอายของเขาได้ ทันใดนั้น สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนจากความครึมขลังเป็นความกลัว เขาคว้าอุปกรณ์ทำพิธีใส่กล่อง แล้วรีบกระโดดขึ้นรถกระบะเก่าๆของตัวเอง ขับหนีออกจากทุ่งนาไปอย่างรวดเร็ว ยายแช่มอ้าปากค้าง มองหมอพราหมณ์ที่หนีไปอย่างไม่คิดชีวิต แล้วหันมามองมาลีที่ยืนอยู่ข้างๆ นาง นางมาลี มึงพูดเรื่องจริงเหรอ มันเป็นไอ้ช่างซ่อมรถที่โกงค่าซ่อมจริงเหรอ ยายแช่มตะโกนถาม มาลีพยักหน้า หนูเคยเห็นเขาที่อู่ค่ะ เขาไม่ได้เป็นหมอพราหมณ์ เขาเป็นแค่มิจฉาชีพที่อาศัยความเชื่อของคนมาหากิน ความโกรธของยายแช่มพุ่งเป้าไปที่ความจริงที่ถูกเปิดเผย และเงินที่ต้องจ่ายออกไปแล้ว ไอ้คนชั่ว กูโดนหลอก เงินกู เงินที่กูเอาไปซื้อหัวหมู ซื้อเครื่องเส้น แล้วไหนจะเงินที่กูต้องจ่ายค่าครูให้มันอีก ยายแช่มทรุดตัวลงนั่งบนพื้นดินที่แตกระแหง เธอทุบดินด้วยความเสียใจ มันไม่เหลืออะไรแล้ว ที่นาผืนนี้ก็เป็นหนี้ เงินเก็บก็ไม่มี กูไปกู้เงินมาทำพิธีจนหมดตัวแล้ว มาลีและเดิมรีบเข้าไปประคองแม่ แม่แช่มคะ แม่กู้เงินมาเท่าไหร่คะ มาลีถาม ยายแช่มยอมรับด้วยความอับอาย กูไปจำนองมอเตอร์ไซค์ของไอ้เดิมกับสร้อยคอทองคำที่กูเก็บไว้ก้อนสุดท้าย เพื่อเอาเงินมาทำพิธีให้ครบแสนหนึ่ง แต่ไอ้หมอชั่วมันหนีไปแล้ว กูหมดตัวแล้วจริงๆ เดิมหน้าซีดเผือด เขาทำงานหนักหาเงินมานานเพื่อซื้อรถมอเตอร์ไซคันนี้ แต่แม่กลับเอาไปจำนองเพื่อทำพิธีที่ไร้สาระ มาลีมองเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว ความเชื่อที่ฝังรากลึกของแม่ผัว และปัญหาทางการเงินที่แท้จริง คือความหายนะที่กำลังจะมาเยือน มาลีรู้ว่าเธอไม่สามารถให้ความรู้เรื่องปุ๋ย หรือค่า พี เอช กับแม่ผัวที่หัวใจแตกสลายได้อีกต่อไป เธอต้องใช้ผลลัพธ์มาตัดสิน มาลีเดินไปที่แปลงนาที่กำลังจะตาย แล้วตักดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ แม่แช่ม เลิกเชื่อผีสางเทวดาได้แล้ว ถ้าแม่ไม่เชื่อหนู ไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ แม่เชื่อเงินได้ไหมคะ ยายแช่มเงยหน้าขึ้นมองลูกสะใภ้ หนูไม่ขอให้แม่เชื่อปูนขาวหรือเปลือกไข่ แต่หนูขอให้แม่ให้โอกาสหนูสามเดือน ให้หนูได้ดูแลและปรับปรุงที่นาผืนนี้ตามความรู้ที่หนูมี ถ้าภายในสามเดือนผลผลิตในนาดีขึ้น เราจะเอาผลผลิตไปขาย ใช้หนี้ทั้งหมด แต่ถ้าผลผลิตยังคงเหี่ยวเฉาเหมือนเดิม หนูยอมแพ้ หนูจะหอบผ้าหนีกลับบ้านไปทันที เดิมรีบสนับสนุนภรรยา เชื่อมาลีเถอะครับ ยังไงเราก็หมดตัวแล้ว ลองให้เมียผมได้พิสูจน์ตัวเองเถอะครับ ยายแช่มมองหน้าลูกชายและลูกสะใภ้สลับกัน นางไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทุกอย่างถูกจำนองไปหมดแล้ว ความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ คือลูกสะใภ้ที่นางเคยดูถูก เออเอา กูให้มึงสามเดือน ถ้ามึงทำไม่ได้จริง มึงต้องกราบตีนกูแล้วหอบผ้าหนีไปจากชีวิตลูกกูทันที มาลีพยักหน้าอย่างแน่วแน่ เธอได้รับอนุญาตให้ใช้ความรู้ที่เรียนมาอย่างเต็มที่แล้ว แต่เวลามีเพียงสามเดือนเท่านั้น และเดิมพันในครั้งนี้คือ อนาคตทั้งหมดของครอบครัว
มาลีเริ่มต้นการทำงานอย่างหนักทันที เธอลงมือปรับปรุงดินที่นา ยี่สิบ ไร่ด้วยตัวเอง เธอใช้ปูนขาวที่เหลืออยู่มาโรยทั่วแปลงนา เพื่อลดความเป็นกรด ใช้ปุ๋ยคอกและน้ำหมักชีวภาพที่เธอทำเองมาบำรุงดิน เดิมช่วยภรรยาทำทุกอย่างตามคำแนะนำของมาลีอย่างไม่ลังเล ใหญ่แช่มยังคงแสดงความไม่พอใจ นางบ่นไม่หยุดเวลาเห็นลูกสะใภ้ขนปุ๋ยคอกที่เหม็นหึ่งมาใส่ในที่นา หนึ่งเดือนผ่านไป ทุ่งนา ยี่สิบ ไร่ที่เคยแห้งแล้งจนดินแตกระแหง เริ่มแสดงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ต้นข้าวที่ปลูกใหม่เริ่มตั้งตัวได้ ใบเริ่มเขียวสดขึ้นผิดจากปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด สองเดือนผ่านไป นาข้าวเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ ลำต้นอวบอ้วนแข็งแรงท่ามกลางนาของชาวบ้านอื่นที่ข้าวเริ่มออกรวง แต่ยังดูไม่สมบูรณ์เท่านาของมาลี สามเดือนผ่านไป ทุ่งนาของมาลีออกรวงข้าวสีทองอร่ามเต็มพื้นที่ รวงข้าวหนักอึ้งโค้งงอลงติดผิวน้ำ เตรียมพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว ชาวบ้านต่างพากันมาดูที่นาของยายแช่มด้วยความประหลาดใจ ยายแช่มเองก็ถึงกับยืนน้ำตาคลอเบ้า นางไม่เคยเห็นที่นาของตัวเองสมบูรณ์ถึงขนาดนี้มาก่อน แม่ ดูสิครับ ข้าวออกรวงใหญ่กว่าทุกปีเลย เดิมพูดด้วยความดีใจ ยายแช่มยังคงยืนนิ่ง นางหันไปมองลูกสะใภ้ที่ยืนมองผลงานของตัวเองอย่างสงบ นี่มันบุญของมึงหรือบุญของเจ้าที่วะ ยายแช่มถามเสียงสั่น มาลีไม่ตอบ แต่เดินไปที่กลางทุ่งนา แล้วหยิบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ แม่แช่มคะ นี่คือดินของเราค่ะ ดินที่ถูกปรับปรุงจนสมบูรณ์แล้ว ไม่ใช่ดินอาถรรพ์ บุญที่ได้มา มันมาจากความรู้และความขยันค่ะ ยายแช่มรับคำท้าทายนั้น นางสั่งให้เดิมรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตทันที ผลผลิตที่ได้ในปีนั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึงสองเท่า พวกเขาได้เงินก้อนใหญ่จากการขายข้าว ทำให้สามารถไถ่ถอนรถมอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำกลับมาได้หมด และยังเหลือเงินก้อนใหญ่ไว้ใช้หนี้ธกสได้อีกด้วย ใหญ่แช่มยอมรับความพ่ายแพ้ต่อความรู้ของลูกสะใภ้ แต่การเปลี่ยนแปลงของนางไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น หลังจากที่ครอบครัวกลับมามีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น ใหญ่แช่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้ต่อต้านมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นางไม่ได้เลิกเชื่อเรื่องเจ้าที่ แต่เปลี่ยนวิธีการบูชาไปอย่างสิ้นเชิง ใหญ่แช่มเลิกจุดธูปหัวหมูราคาแพง แต่หันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพที่มาลีทำเองถวายศาลเจ้าที่ทุกเช้า เจ้าที่จ๋า ปีนี้ข้าวดีมาก รับปุ๋ยอินทรีย์ไปกินนะเจ้าคะ ท่านจะได้มีแรงดูแลที่นาให้สมบูรณ์ ถ้าเจ้าที่ท่านแข็งแรง ที่นาเราก็แข็งแรง ใหญ่แช่มพูดกับศาลเจ้าที่อย่างภาคภูมิใจ ใหญ่แช่มกลายเป็น master trainer ด้านเกษตรกรรมให้นางมาลี นางเดินไปคุยอวดชาวบ้านว่า เจ้าที่เขาต้องการปุ๋ย ไม่ใช่เครื่องเซ่น ที่นาของมึงมันขาดธาตุอาหาร ไปซื้อปูนขาวมาแก้เลยสะใภ้กูมันสอนมา ใหญ่แช่มไม่ได้เลิกบูชา แต่เธอประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เข้ากับการบูชาได้อย่างลงตัว การบูชาเจ้าที่ของนางคือการดูแลดินอย่างถูกต้องนั่นเอง วันหนึ่ง เพื่อนบ้านคู่ปรับเดินเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มอิจฉา ใหญ่แช่มสะใภ้เอ็งเก่งจริง นาเอ็งเขียวสวยงามมาก แน่สิวะ ก็สะใภ้กูมันมีอาจารย์ดี อาจารย์ที่ไหนวะ ใหญ่แช่มหัวเราะดังลั่น อาจารย์ที่ไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าอาจารย์คนนั้นสอนลูกสาวกูทางตำรา สอนให้ทำนาให้ถูกหลักวิชา มึงไม่ต้องมาเชื่อกู มึงเชื่อผลลัพธ์ที่อยู่ในนาข้าเถอะ ใหญ่แช่มเดินเข้าไปกอดมาลีที่ยืนอยู่ข้างๆ ขอบใจนะลูกที่ไม่หนีแม่ไปก่อน ที่แม่จะยอมเชื่อความจริง หนูไม่เคยคิดจะหนีแม่เลยค่ะ เพราะหนูรู้ว่าเจ้าที่ที่แท้จริงของบ้านนี้ก็คือแม่แช่ม ถ้าแม่แข็งแรง ที่นาก็แข็งแรงค่ะ ครอบครัวกลับมามีความสุข มีกิน มีใช้ ไม่มีหนี้สิน และที่สำคัญที่สุดก็คือ ยายแช่มและมาลี กลายเป็นคู่หูที่ลงตัวที่สุดในหมู่บ้าน ยายแช่มใช้ความเชื่อนำทาง ส่วนมาลีใช้ความรู้เป็นเข็มทิศในการเดินเรือชีวิตของครอบครัวอย่างมั่นคง มาลีเริ่มต้นการทำงานอย่างหนักทันที เธอลงมือปรับปรุงดินที่นา ยี่สิบ ไร่ด้วยตัวเอง เธอใช้ปูนขาวที่เหลืออยู่มาโรยทั่วแปลงนา เพื่อลดความเป็นกรด ใช้ปุ๋ยคอกและน้ำหมักชีวภาพที่เธอทำเองมาบำรุงดิน เดิมช่วยภรรยาทำทุกอย่างตามคำแนะนำของมาลีอย่างไม่ลังเล ใหญ่แช่มยังคงแสดงความไม่พอใจ นางบ่นไม่หยุด เวลาเห็นลูกสะใภ้ขนปุ๋ยคอกที่เหม็นหึ่งมาใส่ในที่นา แต่ป้าฉลวยไม่กล้าขัดขวางการทำงานของมาลี เพราะมีข้อตกลงและเงื่อนไขสามเดือนค้ำคออยู่ หนึ่งเดือนผ่านไป ทุ่งนา ยี่สิบ ไร่ที่เคยแห้งแล้งจนดินแตกระแหง เริ่มแสดงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ต้นข้าวที่ปลูกใหม่เริ่มตั้งตัวได้ ใบเริ่มเขียวสดขึ้นผิดจากปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด สองเดือนผ่านไป นาข้าวเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ ลำต้นอวบอ้วน แข็งแรง ท่ามกลางนาของชาวบ้านอื่นที่ข้าวเริ่มออกรวง แต่ยังดูไม่สมบูรณ์เท่านาของมาลี สามเดือนผ่านไป ทุ่งนาของมาลีออกรวงข้าวสีทองอร่ามเต็มพื้นที่ รวงข้าวหนักอึ้งโค้งงอลงติดผิวน้ำ เตรียมพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว ชาวบ้านต่างพากันมาดูที่นาของยายแช่มด้วยความประหลาดใจ ยายแช่มเองก็ถึงกับยืนน้ำตาคลอเบ้า นางไม่เคยเห็นที่นาของตัวเองสมบูรณ์ถึงขนาดนี้มาก่อน แม่ ดูสิครับ ข้าวออกรวงใหญ่กว่าทุกปีเลย เดิมพูดด้วยความดีใจ ยายแช่มยังคงยืนนิ่ง นางหันไปมองลูกสะใภ้ที่ยืนมองผลงานของตัวเองอย่างสงบ นางมาลี นี่ นี่มันบุญของมึงหรือบุญของเจ้าที่วะ ยายแช่มถามเสียงสั่น มาลีไม่ตอบ แต่เดินไปที่กลางทุ่งนา แล้วหยิบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ แม่แช่มคะ นี่คือดินของเราค่ะ ดินที่ถูกปรับปรุงจนสมบูรณ์แล้ว ไม่ใช่ดินอาถรรพ์ บุญที่ได้มา มันมาจากความรู้และความขยันค่ะ ยายแช่มรับคำท้าทายนั้น นางสั่งให้เดิมรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตทันที ผลผลิตที่ได้ในปีนั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึงสองเท่า พวกเขาได้เงินก้อนใหญ่จากการขายข้าว ทำให้สามารถไถ่ถอนรถมอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำกลับมาได้หมด และยังเหลือเงินก้อนใหญ่ไว้ใช้หนี้ธกสได้อีกด้วย ใหญ่แช่มยอมรับความพ่ายแพ้ต่อความรู้ของลูกสะใภ้ แต่การเปลี่ยนแปลงของนางไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เรื่องศึกเจ้าที่พิฆาตสะใภ้สายดินปะทะแม่ย่าสายมู ช่วงที่ ห้า การประยุกต์ใช้ความเชื่อ หลังจากที่ครอบครัวกลับมามีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น ยายแช่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้ต่อต้านมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นางไม่ได้เลิกเชื่อเรื่องเจ้าที่ แต่เปลี่ยนวิธีการบูชาไปอย่างสิ้นเชิง ยายแช่มเลิกจุดธูปหัวหมูราคาแพง แต่หันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพที่มาลีทำเองถวายศาลเจ้าที่ทุกเช้า เจ้าที่จ๋า ปีนี้ข้าวดีมาก รับปุ๋ยอินทรีย์ไปกินนะเจ้าคะ ท่านจะได้มีแรงดูแลที่นาให้สมบูรณ์ ถ้าเจ้าที่ท่านแข็งแรง ที่นาเราก็แข็งแรง ใหญ่แช่มพูดกับศาลเจ้าที่อย่างภาคภูมิใจ ใหญ่แช่มกลายเป็น master trainer ด้านเกษตรกรรมให้นางมาลี นางเดินไปคุยอวดชาวบ้านว่า อย่ามาเชื่อหมอพราหมณ์ปลอมๆ เจ้าที่เขาต้องการปุ๋ย ไม่ใช่เครื่องเซ่น ที่นาของมึงมันขาดธาตุอาหาร ไปซื้อปูนขาวมาแก้เลยสะใภ้กูมันสอนมา ใหญ่แช่มไม่ได้เลิกบูชา แต่เธอประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เข้ากับการบูชาได้อย่างลงตัว การบูชาเจ้าที่ของนางคือการดูแลดินอย่างถูกต้องนั่นเอง วันหนึ่ง ป้าแจ้มเพื่อนบ้านคู่ปรับ เดินเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มอิจฉา ใหญ่แช่มสะใภ้เอ็งเก่งจริง นาเอ็งเขียวสวยงามมาก แน่สิวะ ก็สะใภ้กูมันมีอาจารย์ดี อาจารย์ที่ไหนวะ ใหญ่แช่มหัวเราะดังลั่น อาจารย์ที่ไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าอาจารย์คนนั้น สอนลูกสาวกูทางตำรา สอนให้ทำนาให้ถูกหลักวิชา มึงไม่ต้องมาเชื่อกู มึงเชื่อผลลัพธ์ที่อยู่ในนาข้าเถอะ ยายแช่มเดินเข้าไปกอดมาลีที่ยืนอยู่ข้างๆ ขอบใจนะลูกที่รัก ที่ไม่หนีแม่ไปก่อน ที่แม่จะยอมเชื่อความจริง หนูไม่เคยคิดจะหนีแม่เลยค่ะ เพราะหนูรู้ว่าเจ้าที่ที่แท้จริงของบ้านนี้ก็คือแม่แช่ม ถ้าแม่แข็งแรง ที่นาก็แข็งแรงค่ะ ครอบครัวกลับมามีความสุข มีกิน มีใช้ ไม่มีหนี้สิน และที่สำคัญที่สุดก็คือ ยายแช่มและมาลี กลายเป็นคู่หูที่ลงตัวที่สุดในหมู่บ้าน ยายแช่มใช้ความเชื่อนำทาง ส่วนมาลีใช้ความรู้เป็นเข็มทิศในการเดินเรือชีวิตของครอบครัวอย่างมั่นคง
กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ